สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องสมุดวิทยาลัยชุมชนยะลา ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน CU eBook Store ซึ่งรองรับการยืมและคืนหนังสือผ่านห้องสมุดด้วยระบบที่เรียกว่า CU eLibrary Club นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้มาก ที่เราไม่สามารถเข้าไปยืมคืนหนังสือที่เป็นตัวเล่มจากห้องสมุดได้ เพราะฉะนั้น e-book จึงเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของนักศึกษา บุคลากร ผู้สอนพิเศษ ตลอดจนประชาชนทั่วไป ที่มีความต้องการใช้บริการยืมคืนหนังสือจากห้องสมุดค่ะ ซึ่งจะมีรูปแบบของการอ่านและการยืมคืนอย่างไรนั้น เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ และนี่คือหน้าตาของ CU eLibrary Club นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าระบบและวิธีการสมัครสมาชิกกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้ลงทะเบียนผู้ใช้งานโดยกรอกข้อมูลบุคคลให้ครบถ้วน แล้วทำการกด Submit หลังจากนั้นจะได้รับข้อมูลการยืนยันสมาชิก โดยรอการอนุมัติจากบรรณารักษ์ เมื่อบรรณารักษ์อนุมัติแล้ว จะได้รับอีเมลตอบกลับเข้ามายังอีเมลที่สมาชิกได้ทำการลงทะเบียนไว้ ให้คลิกลงชื่อเข้าใช้งานเพื่อเข้าสู่ระบบการยืมคืนอีบุ๊ก ให้กรอกอีเมลและ password ที่ท่านได้ทำการลงทะเบียนไว้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบการยืมคืน CU eLibrary ครับ เข้าสู่หน้าแรกจะเห็นอีบุ๊กหลากหลายประเภท โดยหน้าจอทางซ้ายจะมีหมวดหมู่ให้เลือกสำหรับท่านที่ต้องการยืมอีบุ๊กในหมวดหมู่ที่ต้องการ เมื่อเลือกอีบุ๊กที่ต้องการยืมได้แล้ว ให้คลิกยืม หน้าจอจะแสดงสถานะการยืม ระยะเวลาที่สามารถยืมได้ กด Submit จะเข้าสู่หน้าจอการยืนยันการยืมอีบุ๊กเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าจอจะแสดงวิธีติดตั้งแอปพลิเคชัน CU eBook Store โดยจะแสดงอีเมลและรหัสผ่านสำหรับการเข้าแอปพลิเคชัน CU eBook Store ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน CU eBook Store กันนะคะ สมาชิกสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบ iOS Google Play และ Windows เวอร์ชัน10 ขึ้นไป และนี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน CU eBook Store ค่ะ เข้าสู่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน CU eBook Store ให้คลิก Login with Chulabook จากนั้นกรอก Username และ Password จากการล็อกอินเข้าระบบ eBook ที่สมาชิกยืมจะปรากฏอยู่ในหน้า My Shelf เพียงเท่านี้สมาชิกก็สามารถคลิกอ่าน eBook ได้แล้วค่ะ ซึ่ง e-book ที่สมาชิกยืมสามารถเปิดอ่านได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการอ่านและการยืมคืน e-book ผ่านแอปพลิเคชัน CU eBook Store ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา เสมือนมีห้องสมุดติดตัวเราไปในทุกที่เลยค่ะ ที่สำคัญหมดปัญหาเรื่องการลืมคืนหนังสือด้วยนะคะ